สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกันอีกแล้วครับทางช่องแก่นกินชมเหมือนเดิม สำบายดีเด้อพี่น้องทั้งสปป.ลาว <coughs> และทางยุโรปทางเวียดนามและอีกหลายๆประเทศนะพี่น้อง ที่รับชมผมอยู่ อ่ะวันนี้ไม่มีอะไรครับวันนี้พาลงทะเลหน่อย ยำยำปลาหมึก ใส่กุ้ง ใส่เห็ดหูหนูพี่น้องเนี่ย นี่เห็ดหูหนู นี่กุ้ง กุ้งตัวใหญ่ๆพี่น้อง เนี่ย กุ้งตัวเบ้งๆเลย ปลาหมึก ไม่ได้ทำให้ดูพี่น้อง จะทำเองฝีมือผมเองเลยพี่น้อง มามามา มาแซ่บๆด้วยกันพี่น้องมาครับมามา ที่เก่าเวลาเดิม หน้าบ้านหน้าทะเล ข้างหลังจะมีเต็นท์ผมเนี่ย ผมจะนอนอยู่เนี่ยพี่น้อง กักตัวออกมาไม่ได้ติดโควิดนะแต่ว่าผมทำงานกลางคืนผมไม่อยากเข้าไปนอนในบ้าน กลัวติดลูกหลานกลัวเกิดเราติดเชื้อมาเดี๋ยวไปติดลูกหลานก็เลยป้องกันไว้พี่น้อง มานอนนี่คนเดียว สบายสบายไม่ได้ติดนะพี่น้องฉีดมาแล้วสามเข็ม แจ้งพี่น้องไว้ก่อน ก็เนี่ยเสียงลมเสียงคลื่นทะเลเหมือนเดิมพี่น้อง ถ้าไม่มีเสียงคลื่นเสียงทะเลก็แสดงว่าไม่ใช่ผมอะพี่น้อง มาครับมามาแซ่บๆนำกัน ทำเองกับมือ แซ่บแซ่บ น้ำยำข้นๆเหนียวๆพี่น้อง มันซึมเข้าไปในเนื้อปลาหมึก น้ำยำผมทำไว้แล้ว เป็นจะรับมาอุ่นแล้วก็ ทำกินได้เลยครับ ยำกะละมังหนึ่งพี่น้องแบ่งลูกแบ่งหลานพอดีลูกหลาน มาเที่ยวมาเล่นด้วยก็เลยแบ่งลูกแบ่งหลานทำลูกหลานกิน กุ้งพี่น้องดู ตัวเบอเริ่มเลย ไซส์ใหญ่ๆ ยอดเนาะ เนื้อหวานหวานพี่น้อง กับข้าวก็ดีกับแกล้มก็เด็ดนี่พี่น้อง น้ำยำก็เด็ดพี่น้องเอ้ย ลูกน้องมาแล้ว เอาเอาเอา เอา เดี๋ยว นี่นี่เอา ให้ลูกน้องกินหางกุ้งน้องกุ้งตัวใหญ่ สดสดเนื้อหวานหวานเหรอ น้ำยำข้นๆเนาะ เหนียวนึบๆเลยน้ำยำ สุดยอด เอาพี่น้อง สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ เห็นผมกินแล้วก็ลองไปทำดูพี่น้อง ยำ หมึกใส่กุ้งใส่เห็ด หูหนูแซ่บๆพี่น้องแต่น้ำยำผมทำเอง ทำด้วยน้ำมะขามพี่น้องมันจะเข้มข้นเนี่ยผมจะทำเก็บไว้ประจำพอผมอยากจะยำมันก็ เราตั้งไฟอุ่นแล้วก็มายำได้เลยพี่น้อง สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะพี่น้อง ไว้พบกันคลิปหน้าหรือคลิปใหม่คลิปต่อๆไปนะพี่น้อง สำหรับวันนี้ก็จากลาวันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ